เป็น ห้า สูบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงถึงมันมันมันพุ่งมากเลยนะนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ memory ได้สามอันน่ะนะครับ ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเขาดูแลรถยังไงนะ นะครับ มันใหม่มาก มันมีระบบที่เขาเรียกว่าเลเซอร์นะครับ ระบบเลเซอร์ ระบบกล้องตรวจจับคนเดินถนน คันนี้ Volvo วี สี่สิบ ที ห้า ทั้งระบบเซ็นเซอร์จริงๆ และระบบเลเซอร์ ระบบเรดาร์เป็นไงครับ เยอะไหมมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ มันมันสามารถเบรกให้เองที่ความเร็วต่ำนะครับ เป็นรูปเหมือนแบบคนขับรถเมาแล้วขับเดินแล้วเป็นรูปถ้วยกาแฟขึ้นมาก็จำไว้ซะนะครับ เอาเสียบไว้เลยนะครับมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำไม่อีกนะ สวัสดีครับผม Max นะครับผมและก็เช่นกันนะครับ วันนี้พบกับผมที่ช่อง Max Car หนึ่งหกแปด นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ใน Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับ Volvo นะครับ วี สี่สิบ ที ห้า นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่ารถยนต์มือสองคันนี้เนี่ยนะครับเราขายอะไรราคายังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูกันที่สเปคของรถคันนี้กันก่อนนะครับ มันเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ Volvo วี สี่สิบ ที ห้า ทำไมต้อง ที ห้า นะครับเขามี ที สี่ ที ห้า นะครับ แต่เราจะมาพูดถึง T ตัว T ที ห้า ก่อนนะสำหรับคันนี้ มันเป็นรถเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ เป็น ห้า สูบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิด สามร้อย นะครับ ลูกค้าอย่าลืมนะ ผมเคยขายกระบะมาก่อน ผมเคยบอกว่าแรงบิดกระบะ สี่ร้อย กว่านู่นนั่น แต่อันเนี้ยเบนซินเนี่ย สามร้อย นะ มันคนละเรื่องกับรถกระบะที่เป็นแรง torque ที่ ห้าร้อย เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเบนซินด้วยแล้วเป็น ห้า สูบด้วยนั่นเองนะครับ รถคันนี้มาดูก่อนว่ามันมีความวิเศษยังอะไรยังไง มือหนึ่งนี่เฉียดเฉียดสองล้านนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะตอนนั้นนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเซ็นเซอร์มันมีเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งระบบเซ็นเซอร์จริงๆ และระบบเลเซอร์ ระบบเรดาร์เป็นไงครับ เยอะไหมนะครับ เซ็นเซอร์ด้านข้างตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็มีเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับ รถยุโรปเมื่อกี่ปีแล้วล่ะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ รถ แปด ปีแล้วอะนะครับ เทคโนโลยีนี้มีมาให้นานมากนะครับ แล้วก็มาดูเห็นไหม ด้านของไฟหน้าหรืออะไรเงี้ยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยมันเป็นไฟที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์สมัยก่อนนะครับ ซึ่งสมัยนี้มันมันเป็น bi-แอล อี ดี แล้ว แต่ตัวนี้มันเป็นไฟหน้าที่มันเป็นแบบว่า เป็นโปรเจคเตอร์ปกตินะครับ คือสูงต่ำเนี่ยอยู่คนละหลอดนะนะครับ ไม่เหมือนรถสมัยนี้ แต่ว่าโอเคแหละ ออปชันมันกับราคาที่เราขายเดี๋ยวจะตกใจกันว่าราคาถูกมากนะครับ ไฟหน้ามันสามารถเลี้ยวได้ด้วยนะ เลี้ยวตามแล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ รถ เจ็ดแปด ปีที่แล้วมีให้แล้วอะนะครับ เปิดปิดไฟสูงให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงตัวนี้ครับ ล้อ ข้างนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อเดิมของเขาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ล้อเดิมเลยนะครับ นี่ยางเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งเก้า นะครับ ยางนี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับ ปี หนึ่งเก้า เอง แล้วรถก็ไม่ค่อยวิ่งด้วยนะครับ วิ่งแสนกิโลนะครับ เห็นไหมมันเป็นยาง สอง สอง ห้า สี่ ห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ สี่ห้า ก็คือแก้มยางนะครับ แก้มยางนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับตัวนี้คาลิเปอร์เบรกสี่ล้อนะครับช่วงล่างเป็น multi-link นะครับช่วงล่างหลังข้าง MacPherson strut นั่นเองนั่นแหละครับทีนี้ก่อนเราไปดูข้างในเนี่ยจะพามาดูในส่วนของตัวด้านนอกก่อนรุ่นนี้เบื้องต้นนะ มันมีระบบที่เขาเรียกว่า มันคือรถผีสิงนั่นแหละนะครับมันขับเองนะครับมันขับเองเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันสามารถเบรกให้เองที่ความเร็วต่ำนะครับเบรกให้เองที่ความเร็วต่ำแล้วก็มันจะมีเรื่องของตัวที่เขาเรียกว่า Lane Keeping เอ ไอ ดี เอส ของ Volvo นะครับถ้าอธิบายง่ายๆเลย Lane Keeping คืออะไรก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เรามีการขับรถแล้วเราเบี่ยงเลนอ่ะโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวก็คือเช่นเราขับรถอยู่คุณอาจจะสับประงกหรือง่วงอย่างนี้ครับเบี่ยงเลนนอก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 เลนนะมันก็จะมีระบบเตือนเพื่อให้คนขับเนี่ยดึงพวงมาลัยกลับมานั่นเองนะครับมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะครับ แผงอะไรเป็นรูๆอยู่ เห็นไหมไอ้แผงพวกนี้แหละนี่แหละนี่คือที่มันใช้ทำงานนะครับมันมีระบบที่เขาเรียกว่าเลเซอร์นะครับระบบเลเซอร์ระบบกล้องตรวจจับคนเดินถนนนะครับระบบเรดาร์ทั้งสามแบบเลยที่เขาฝังอยู่แต่ถ้าเป็นรถ mass ทั่วไปที่ผมขายอย่างเช่นยี่ห้อที่ผมขายบ่อยๆอาจจะรู้ว่าผมขายยี่ห้ออะไรนะนะครับก็จะมีแค่เรดาร์กับตัวกล้องนะครับไม่มีเลเซอร์รุ่นนี้มีเลเซอร์นะครับการทำงานก็จะเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้คืออะไรเขาไม่ได้ทำไว้สวยงามนะครับมันคือครีบนะครับครีบฉลามซึ่งเป็นการรับสัญญาณเสาอากาศวิทยุนะครับเวลาจะฟัง เพลงฟังอะไรนี่แหละมาจากตัวนี้แหละที่ไปรับสัญญาณทีนี้มาดูด้านท้าย ที ห้า มันออกแบบมา รุ่นนี้เขาเรียกว่า cross country นะครับมันก็คือเป็นรถที่ ที่ที่ที่สูงกว่ารถเก๋งหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะที่ที่เป็นสไตล์เขานะครับถ้าทุกวันนี้ก็อะไร Toyota Cross นี่วิธีเปิดฝาท้ายนะ เห็นไหมครับฝาท้าย มันเปิดจากข้างในก็ได้นะนะครับข้างหลังจะมีที่เก็บสัมภาระรถคันนี้ใช้น้อยมากนะครับลองสังเกตดูพวกนี้ดูเห็นป่ะ รถจะบอกว่ามันใช้น้อยจริงๆแหละมันดูยังไงดูมันไม่มีรอยเลยนะครับแทบจะไม่ต้องแบบไปมีบรรทุกอะไรด้วยซ้ำเนี่ยดูแล้วนะเจ้าของเก่านี่ใช้รถแบบ แกมีหลายคันนะครับ นี่ยางอะไหล่นี่แทบไม่ได้แกะเลยมั้งเนี่ยนะครับ ทุกอย่างคือไม่มีชนไม่มีอะไรมาแน่นอนคันนี้นะครับ อ่ะเวลาเปิดปิด สำคัญนะรุ่นนี้มีอะไรรู้ไหมที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับกับราคาที่โคตรคุ้มเลยเวลาถอยหลังเนี่ยเช่นเราถอยหลังออกไปนะครับเซ็นเซอร์ถอยโอเคมันมีปกติแต่มันจะมีเซ็นเซอร์ด้านข้าง เช่นเช่นสมมุติว่า เวลาเราถอยไปแล้วนะครับเราถอยออกเนี่ย ถอยหลังมาใช่ไหมมันมีรถมามุมเนี้ย เช่นรถอีกคันนึงขับมามุมเนี้ยนะครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังที่มันจับเนี่ยคือถ้าเป็นโตต้าก็เรียกอะไร อาร์ ซี ที เอ็ม อะไรเราจะไม่พูดชื่อพวกนั้นดีกว่านะครับเราจะพูดในเรื่องของตัวที่มันใช้งานจริงๆนะครับก็คือเวลาถอยเนี่ย เอาง่ายมันจะเตือนว่ามีรถหรือเปล่าเพราะบางทีลูกค้าไม่เห็นหรอกเพราะมันมีรถจอดบังอีกคันนึงอยู่ฝั่งนี้แล้วเราถอยออกมาเนี่ยเมื่อมีรถเข้ามารัศมีตรงนี้มันก็จะมีการร้องเตือนนะครับว่าเราเนี่ย ยังไม่ควรถอยออกนะครับมัน safety ได้ดีมากๆนะครับทีนี้มาถึงเบาะด้านหลังนะครับก่อนในเบาะด้านหน้านะครับมาเบาะด้านหลังก่อนเบาะด้านหลังเนี่ยนะครับ มันเป็นเบาะที่ คือถ้าเทียบกับรถเก๋งทั่วไปอ่ะใช่ไหมมันก็จะมีตัวเนี่ยวางแก้วน้ำตรงนี้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูเบาะหลังดีๆนะสภาพเบาะหลังอันนี้รถมือสองนะที่ผมขายกันเนี่ยนะครับดูเบาะหนังข้างหลังนะเหมือนไม่มีใครนั่งนะครับก็แกโสดอะนะครับขับคนเดียวนะครับไม่มีใครนั่งเลยดูข้างหลังยังแบบเนียบๆอ่ะนะครับ ตัวตัวคาร์ซีทเด็กเนี่ย รถรุ่นนี้เขาเป็น ISOFIX แล้วนะครับเขาตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีเป็น ISOFIX แล้วบางรุ่นยังเป็นแบบที่คาด belt ให้ให้กับเด็กอยู่เลยอ่ะอันนี้ใช้ได้ยันโตนะครับสำหรับครอบครัวแล้วก็ Volvo เนี่ยขึ้นชื่อแล้วเรื่องความแข็งแรงนี่มันก็ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะประมาณนี้นะครับมันก็นั่งแล้วก็ สบายไหมก็สบายนะที่เท้าคงเท้าแขนอะไรเขามีให้หมดนะนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้มันสามารถยืด ยืดที่มันเป็นตัวคนนั่งแถวสามได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับนั่งแถวสามให้ด้วย ผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยหัวก็ไม่ติดนะนี่ผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะบางคนแบบเฮ้ยมันจะติดเหรอวอนติดหรือเปล่าวอนโวอ่าเดี๋ยวให้ดูหัวเลยนะเห็นไหมครับมันก็ไม่ได้นั่งแบบ จะติดถึงข้างบนมากนะครับไม่ได้ติดมากนะครับ แต่เอาล่ะนะครับด้านหลังเนี่ย มันก็ พอประมาณนะครับมันเป็นรถสไตล์นี้นะครับมันไม่ได้เป็น พี พี วี หรือว่า เอส ยู วี นะครับการนั่งมันก็ ถือว่าโอเคในประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันบ้างนะครับโอเคครับแล้วก็มาถึงเรื่องของกุญแจนะครับรถราคาเกือบสองล้านสมัยก่อนนะครับกุญแจนะครับนี่ไม่ใช่นะนะครับกุญแจเนี้ยมันไว้เวลาแบบฉุกเฉินนะครับหรือแบตมงแบตหมดอะไรพวกนี้นะครับกุญแจมันก็เป็นแบบ กุญแจรถทุกวันนี้แหละเขาเรียกว่า smart key นะครับก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ แต่คิดดูนะเทคโนโลยีนี้มีมาตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีนะครับเห็นไหมสามารถล็อกปลดล็อกนะครับเปิดไฟรถค้นหารถได้นะครับเปิดฝาท้ายได้นะครับขึ้นรถยังไงเราใช้มือแปะอยู่แล้วครับรถรุ่นนี้นะครับใช้มือแปะแล้วก็ขึ้นมาบนรถนะครับพอเราขึ้นมาบนรถเนี่ยสิ่งที่เราเจออย่างแรกเลยนะครับ scuff plate ครับนะครับเป็นของ Volvo ดูนะรถคันนี้ใช้น้อยหรือเปล่านะดูกันเลยนะครับรอยพวกนี้มีหรือเปล่านะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะ ไม่ได้ทำสปารถด้วยนะครับเพิ่งไปเอามา แล้วก็สำคัญครับ เบาะปรับ memory ได้สามอันน่ะนะครับ อันนี้เป็นของสมมุติลูกค้าซื้อไปเนี่ยของลูกค้าอันนี้ของเมียเรานะครับอันนี้ของเมียน้อยไม่ใช่นะนะครับปรับได้อ่ะสาม สามระดับเลยอ่ะนะครับสามแบบ memory ได้ด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าก็ปรับเป็นไฟฟ้าให้แล้วนะครับอ่ะทีนี้ดูเบาะบ้างคนขับดูเลยครับว่ารถใช้น้อยใช้มากดูเบาะสภาพเบาะนะครับ คือมันเหมือนมันน้องๆรถใหม่เลยแหละคันนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเขาดูแลรถยังไงนะ นะครับมันใหม่มากอันนี้ไม่ได้สปาไม่ได้อะไรกันด้วยเบาะก็เป็นสไตล์ bucket seat นะครับ bucket seat ก็เป็นเบาะเบาะแนวรถแข่งนะครับอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ตัวใหญ่มากๆหนักเป็นร้อยอาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่าอาจจะนั่งแล้วอึดอัดทีนี้พอเราเข้ามานั่งในรถนะครับ สิ่งที่เจออย่างแรกเลยนะครับ ตัว ตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็นระบบที่ปรับไฟ auto นะครับถ้าเราหมุนตรงนี้คือเป็น auto โอเคใช้แค่นี้แหละจบไม่ต้องไปหมุนอะไรแล้วนะครับเปิดฝากระโปรงด้านท้ายเปิดไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ตัวปรับระดับลำแสงไฟนะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะนะครับแต่เขาเคลมว่าเป็นไฟฟ้า power นะครับถ้าถ้าพูดตามหลักมันก็คือ rack pinion นะครับมันก็เหมือนกับ Mazda พวกนี้มันจะมันจะเบาๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เบา เบามากขนาดนั้นเหมือนกับฟอร์ดนี้ปรับขึ้นลงนะครับ ดึงเข้าหาตัวได้ด้วย เห็นไหมครับ ดึงเข้าหาตัวได้ปรับขึ้นลงได้นะครับ พวงมาลัยโหสภาพโคตรดีเลยนะครับ ลองดูนะนะครับ คือที่จับมานะครับของเราเนี่ยคุณภาพทุกคันนะครับรถจะบอกเลยว่าเจ้าของใช้น้อยมากนะครับ รถคันนี้วิ่งไปแสนกว่าโลเองนะครับ ฝั่งแต่อย่าลืมนะ ถ้าคนขับรถญี่ปุ่นมาก่อน อย่าเพิ่งงงนะครับ ปัดน้ำฝนฝั่งนี้นะนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันสลับกันนะครับ มันสลับกันอยู่นะครับ ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาถึงในตัวหน้าจอเนี่ยมันก็เป็นจอดิจิตอล ที เอฟ ที แบบสีให้ มันเป็นแบบนี้ให้นะครับ เป็นแบบจอสีให้เวลาที่เราขับขี่หรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็นแบบนี้ให้เลย จอสี ที เอฟ ที อ่ะทีนี้มาถึงตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็กดเบอร์โทรศัพท์หรือเราจะเมมเบอร์ สมมติเบอร์เบอร์แฟนเราอยู่เบอร์หนึ่งแล้วก็กดเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยครับนะครับ กด preset เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ มันสามารถกดโทรศัพท์ได้นะเห็นปะมันเชื่อมต่อบลูทงบลูทูธมีมีให้หมดอะนะครับ โทรทรงโทรศัพท์นะครับ ระบบ My Car นะครับ เห็นไหมมันจะมีบอกหมดเลยนะครับ สามารถ control ได้ยังไงนะครับ control เมื่อกี้ที่ลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้พวงมาลัยนะครับ control นะครับ เลือกระบบ ไดเห็นไหมครับ start stop มันมีระบบ start stop ด้วยนะครับ คือถ้าถ้าถ้าลูกค้าบางคนหรือผู้ชมบางท่านไม่เข้าใจมันคืออะไรนะครับ มันก็คือเป็นระบบที่เหมือนกับ Mazda สอง Skyactiv อะนะครับ จอดรถอยู่ถึงเวลาที่อุณหภูมิมันได้หรือเลย capacitor มันเก็บทำงานเต็มมันก็จะดับเครื่องให้เองนะครับ ดับเครื่องเองสตาร์ทเครื่องเองเช่นเราติดไฟแดงอยู่เงี้ย มันก็มองแล้วว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องยนต์น้ำหรืออะไรเงี้ยมันก็ดับเครื่องให้เองนะครับ เมื่อมันมีอุณหภูมิมันมากมากขึ้นหนึ่งองศา หรือว่าไปขยับพวงมาลัยหรือไปแตะเบรกแต่ได้หนึ่งมันก็สตาร์ทติดขึ้นมาให้เอง ซึ่งระบบนี้รถทุกรุ่นมีแทบทุกรุ่นแล้วนะครับ ทั้งเป็นรถที่เป็นรถ mass ด้วยรถแบบนี้ด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงในส่วนของตัวที่เขาเรียกว่านะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับ รุ่นนี้ที่ผมบอกเลยว่ามันมีระบบเปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ เช่นเราขี่ไปเนี่ยนะครับ ตรงตรงกล้องตรงนี้มันจับได้ว่าข้างหน้าไม่มีแสงในระยะนะครับของมันเองเนี่ยมันก็จะตบไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับ และที่สำคัญนะครับ โคตรเฟี้ยว กระจกไม่มีขอบนะครับ เคยเห็นไหมรถกระจกไม่มีขอบนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะครับ เออคือคือคือสมัยนี้อาจจะมีเยอะแหละ แต่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ถือว่ามันหรูหรามากนะครับ มันไม่มีขอบแล้วมันมองแล้วมันสบายตานะครับ ไอ้กล่องกล่องตรงนี้ก็ที่ผมบอกเลยเขาไม่ได้มีไว้ให้แขวนพระแขวนอะไรนะครับ มันคือตัวกล่องที่เป็นจับสัญญาณเป็นกล่องเลเซอร์นะครับ กล่องเรดาร์กล่องกล้องนั่นเองนะครับ ทีนี้มาถึงในตัวแอร์หรืออะไรเงี้ยแอร์ยังไงแอร์ก็เป็น auto ครับ เป็น auto ปกติแล้วกด auto แอร์ climate ก็คือแอร์ทำงานให้ auto อัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้นะครับก่อนไปถึงเกียร์นะนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนมีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมตรงนี้คือปุ่มอะไรตรงมือผมเนี่ย ปุ่มนี้คือเป็นปุ่มที่ทำให้รถจอดเอง รุ่นนี้จอดเองได้นะครับ เหมือนเอาง่ายๆคือเหมือนอะไรเหมือน Ford Ranger Ford Everest Ford Focus อ่ะนะครับจอดเทียบข้างเทียบข้างกันได้นะครับ เทียบข้างได้ บี แอล ไอ เอส คืออะไรนะครับถ้าเรากดปิดอันนี้เรากดเปิดมันคือเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเวลาที่มันมีรถมาในมุมอับด้านข้างรู้ไหมมันแสดงผลตรงไหนรุ่นอื่นแสดงผลกระจกใช่ไหมแต่รุ่นนี้แสดงตรงนี้ครับนี่อาจจะมืดหน่อยนะนะครับ นี่ตรงมือผมอยู่เนี่ยมันจะมีไฟแดงๆขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับพอมีเสียงเตือนว่ามีรถมันมาด้านข้างแล้วนะครับตรงนั้น อ่ะทีนี้ ตรงนี้คืออะไรเป็นรูปเหมือนแบบคนขับรถเมาแล้วขับอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นระบบเตือนการออกนอกเลนถ้าเราขับขี่เนี่ยกล้องมันจับได้ว่านะครับเราขับอยู่ทางตรงทั่วไปเหมือนเหมือน Ford Everest เลยนะครับแล้วเรามีการเบี่ยงเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะรถมันหันหัวออกไปอีกนอกเลนอ่ะนะครับมันก็จะสั่นที่พวงมาลัยครับ ให้เรามีสติมากขึ้นและเพื่อให้เราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไร ขับกลับมาได้ได้ตรงปกตินะครับแล้วมันก็มีตัวนี้อีกนะนะครับมันจะมีเขาเรียกว่า มันมีตัวจับสัญญาณ อะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับเตือนความเมื่อยล้าคนขับเช่นเราขับรถไปเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่ารถประมวลผลได้เองนะว่าคนขับขี่เนี่ยเริ่มมีอาการที่แบบว่าเป๋ไปเป๋มานะครับหรือนู่นนี่นั่นนะครับกระพริบตาได้ไม่ถึงรอบของของที่กล้องจับนะครับมันจะมีเตือนและเป็นรูปถ้วยกาแฟขึ้นมาครับให้เราไปหากาแฟกินซะนะครับจะมีแบบนี้นะครับรถยุโรปเขามีทุกรุ่นแล้วนะครับเตือนการขับขี่ที่เมื่อยล้านะครับทีนี้ระบบนี้อีก parking sensor ก็มีให้เปิดปิดเหมือนกันนะครับก็คือปิดปิดเซนเซอร์แหละนะครับเผื่อรำคาญวิ่งในเมืองนะครับ แล้วก็ A ตัวนี้ก็อันที่ผมบอกแหละก็คือ Auto Start Stop นะครับซึ่งก็มีหมดแหละ Fortuner อะไรก็มีหมดแล้วนะแต่รถพวกนี้เขามีมานานแล้วเสถียรด้วยนะครับทำงานได้ดีและสำคัญนะกุญแจมันเนี่ยมันเป็นแบบ Push Start ก็คือกดปุ่ม Start อ่ะนะครับ Start Stop Engine แล้วผมชอบตรงนึงรู้ว่าการที่เราใช้รถอย่างเงี้ยกุญแจชอบทำหายใช่ไหม มันไม่หายหรอกขึ้นมาบนรถก็จำไว้ซะนะครับเอาเสียบไว้เลยนะครับเสียบไว้อย่างเงี้ยแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทรถจะได้ไม่ลืมว่ากุญแจมันหายไปไหนเพราะกุญแจพวกนี้ไม่ต้องพกก็สตาร์ทได้เลยนะครับจะเป็นกุญแจแบบนี้ทีนี้มาถึงในตัวที่มันเป็นตัวเนี่ย ช่องพวกนี้มันสามารถเลื่อนได้ไหมครับ ก็คล้ายๆกับอะไรนะ Honda Civic ไงนะครับเหมือนกันเลย Honda Civic ก็เลื่อนได้เหมือนกันแบบนี้นะครับแล้วกดเปิดก็ง่ายได้นะเปิดมาก็มีที่เก็บของนะครับอันนี้อะไร นะ ใบจอง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ <laughs> ขายไปซื้อ บี เอ็ม แล้วนะครับเห็นไหมมันก็จะมีช่องเปิดเนี่ยช่องสิบสองโวลต์นะครับ มีให้ที่จุดบุหรี่โคตรคลาสสิกเลยนะครับ แล้วรถคันนี้ผมบอกเลยว่าใหม่ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังว่ามันราคาเท่าไหร่อีกทีนึงนะครับ แล้วก็สังเกตนะตรงนี้มันเป็นสีขาวแบบ มันเป็นขาวอย่างเงี้ยนะครับเป็นขาวแบบ เป็นขาวครีมอ่ะมันคือถ้ามองจากจากตาเปล่าผมนะมันคือขาวที่มันแบบ มันขาวมากเลยแหละนะครับแล้วรถเนี่ยดูวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างมันยังสภาพมันยังดีมากนะครับกลิ่นน่ะนะครับกลิ่นมันยังเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยอ่ะนะครับ มันยังเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ยถ้าเรากดปุ่มทำงานเนี่ยให้รถมันถอยเองอ่ะสแกนมันขึ้นหน้าจอเลยปะนะครับ มันขึ้นหน้าจอสแกนเลยว่าตอนนี้รถกำลังสแกนหาแบบนี้นะครับหาที่จงที่จอดนะครับ มันจะขึ้นให้เราหมดเลยนะครับหาที่จอดหรือหาอะไรเบรกมือก็เป็น แบบดึงครับนะครับมั่นใจกว่านะครับแบบดึงนะครับส่วนคนขับคนนั่งเขาไม่ไม่ไม่คาด belt ทำยังไงนะครับมันจะเตือนบนนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมแต่มันเป็นภาษาอังกฤษหมดนะภาษาไทยไม่มีเห็นไหมครับอ่ามันไม่รู้อะ fasten seat belt นะครับก็คือคนนั่งข้างเนี่ยไม่ได้ seat belt อ่ะก็คือไม่ได้คาด belt อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับ ก็ข้างในและระบบรักษาความปลอดภัยก็ประมาณนี้แต่ว่ามันมีระบบเพิ่มกว่านั้นคือมันมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำมาอีกนะนะครับป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็มีระบบที่เขาเรียกว่า อ่ามันจะทำให้รถเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะจับการทรงตัวของรถไม่ให้รถเนี่ยมีโอกาสที่ลื่นไถลนะครับระบบพวก traction control หรือป้องกันการลื่นไถลป้องกันการพลิกคว่ำอย่างเงี้ยเขามีให้หมดทุกระบบนะครับสำหรับรถพวกนี้แล้วที่สำคัญ Airbag เนี่ยจะบอกว่ากี่ลูกดีก็นับกันว่าเจ็ดลูกแล้วกันนะครับที่มีให้รวมทั้งเข่าคนขับด้วยแล้วก็ม่านด้านข้างแบบแบบเต็มระบบนะครับเอาเป็นว่าขับ Volvo เนี่ยก็ตามสภาพครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขับให้ดูนะนะครับว่ารถห้าสูบมันขับมันขนาดไหนนะครับรถห้าสูบเนี่ยขับมันขนาดไหนแล้วเดี๋ยวไปขับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพานะครับท่านผู้ชมและลูกค้าทุกท่านนะครับเจ้าของใหม่นะครับที่กำลังดูอยู่นะครับ รถคันนี้มีคันเดียวนะครับ พวงมาลัยเบามากนะนะครับมันก็เป็น rack and pinion ทั่วไปนะครับ แต่มันมันเป็นระบบของ Volvo เขาเองอะนะครับก็เชื่อมือได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในการขับเนี่ยในเมืองผมว่าน่าจะดีมากนะอันนี้ผมอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D นะครับเดี๋ยวผมจะพาออกถนนใหญ่นะครับว่าตอนนี้ไมล์มันอยู่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับเวลาที่เราขี่ออกไปแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึก ยังไงเบื้องต้นเนี่ยรถห้าสูบที่เคยจับคันสุดท้ายนะครับเป็น Ford Ranger นะครับ สามพันสองร้อย นะครับอารมณ์ดีเซลตอนนั้นก็ดึงไหมก็ดึงอ่ะนะครับแต่นี่มันเบนซินอ่ะนะครับมันก็คงจะแรงกว่า ข้อมูลมานะมันกินน้ำมันเฉลี่ยนะครับ สิบสามจุดห้า กิโลลิตรนะครับอัตรานอกเมืองนะถ้าในเมืองนะครับก็ อีกอัตราหนึ่งนะครับพวงมาไฟเลี้ยวอย่าลืมนะครับไฟเลี้ยวติดอยู่ฝั่งซ้ายนะ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้นะนะครับไม่ใช่ไฟเลี้ยวอยู่อยู่ฝั่งเดียวกับรถญี่ปุ่นนะครับ อ่ะดูอัตราการเร่งนะครับ เห็นไหมมันจะมีไฟแดงๆเตือนนะครับเวลารถมันมามาเลนข้างๆผมเนี่ยมันจะมีมันจะมีไฟบอกกระพริบกระพริบเลยนะครับว่ามีรถมาข้างๆอันนี้เราขี่ที่ความเร็วกันเห็นไหมจะมีขึ้นมาแดงๆเงี้ยถ้าเรารำคาญเราก็สามารถปิดได้นะนะครับ สมมติผมกดไปเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยมันมันมันพุ่งมากเลยนะนะครับเอาแค่นี้พอนะครับอยู่ที่ว่ากล้าขี่หรือเปล่านะครับอยู่ที่ว่ากล้าขับหรือเปล่านะครับถ้าเป็นคนอารมณ์แบบโอ้โหเคยจับรถญี่ปุ่นมาแล้วนะครับต้องไปทำอ่ะรถญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ต้องทำกว่าจะแรงขนาดนี้อันนี้มันมันเป็นห้าสูบอ่ะนะครับอัตราเร่งนี่คือเชื่อมือเลยคือแค่คิดก็ไปแล้วนะครับอารมณ์มันเหมือนกับ เหมือนเราขับ เหมือนเราขับบิ๊กไบค์อ่ะนะครับ หลายคนถ้าเคยขับมอไซค์แบบพวกบิ๊กไบค์อ่ะ ก็คือมันมันไปตามที่เราคิดอ่ะนะครับ อันนี้คือแค่เกียร์ D นะครับ เกียร์ D นะ ถ้าเกียร์ S ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่น้ำมันไม่ต้องห่วงครับ ถ้ามามาเกียร์ S แล้วนะครับ แต่ผมว่ารถพวกนี้วิ่งทางไกลดีนะครับสำหรับเหมาะสำหรับครอบครัวที่แบบว่าอยากได้รถ safety สักคันหนึ่งราคาไม่แพง ลองลองคิดดูนะครับแบบคนที่เขาซื้อรถพวกนี้เขาเขาต้องการซื้อความ safety ครับส่วนมากไม่ได้ซื้อเรื่องของอย่างอื่นนะนะครับ เน้นความ safety เท่านั้นนะครับ การขี่ขับขี่ในเมืองผมว่ามันขับขี่ง่ายนะครับ แล้วมันก็เออเร่งส่งเร่งแซงเราอยู่ชานเมืองนี่เราขับกันแถวถนนนิมิตรใหม่นะครับ ก็จะมีแถวนี้ก็มีสิงห์สิบล้อเยอะนะครับ อันนี้อยู่ในโหมดที่เป็นโหมดเกียร์ S นะครับ โหมดเกียร์ S เนี่ยเกียร์ S นี่คือกระชากคือผมผมแนะนำว่าถ้ามีคนนั่งหลังเงี้ยมีลูกมีอะไรขับ อย่าไปขับเกียร์ S เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะทำให้เวียนหัวได้นะครับ มันกระชากมาก คือผมเข้าใจแล้วนะอารมณ์คนที่ขับรถพวกนี้แล้วทำไมถึงขับเร็วบางทีเราขับเร็วไม่รู้ตัว เพราะว่ารถมันนิ่งมากนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเป็นนี่ด้วย multi-link ด้วยนะครับ มันมันก็หายากแล้วนะครับ รถที่เป็น multi-link ที่ที่ตอนนี้เราขายกันราคาเนี้ยห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ไอไฟสีส้มเนี่ยมันติดตลอดนะ เมื่อมันมีรถมาด้านข้างถ้ารำคาญใช่ไหมกดเลยระบบ บี แอล ไอ เอส นะครับ ปิดไปแล้วเห็นไหมก็ไม่มีไฟด้านข้างขึ้น แต่ว่าก็กดเปิดไว้เถอะนะครับเขามีไว้ทำให้ก็ก็ดีเผื่อบางทีเราไม่ได้มองจากด้านข้างเรากำลังแบบเผลอเล่นมือถือเล่นอะไรเงี้ย อันนี้มีระบบเบรกเองให้ด้วยนะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชนสิบล้อให้ดูวันนี้ผมพูดเล่นนะนะครับ คือระบบพวกนี้มีไว้เนี่ยนะครับ เพื่อให้ช่วย save อาจจะบางสถานการณ์เช่นเราขับรถแบบเล่นมือถือไปนะครับ อย่าอย่าบอกนะว่าทุกคนไม่เล่นมือถือเวลาขับรถผมเชื่อว่าทุกคนก็เล่นนะครับ เราไม่เชื่อหรอกว่าไม่เล่นนะ ก็บางอย่างอาจจะขับไปแล้วก็ดูไปลืมเบรกคันหน้าเบรกคันหลังมันก็เบรกให้เองนะครับ ข้อดีเป็นอย่างนี้นะครับ ผมผมรู้สึกว่าเวลาขับแล้วมันมั่นใจนะครับ มั่นใจนะนะครับ ส่วนในเรื่องของอย่างอื่นๆ เรื่องของน้ำมันเนี่ยนะครับ ผมผมก็มองว่า สิบสาม สิบสอง กิโลลิตรที่เราขับกันได้เนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้หนักหนาเกินไปนะนะครับสำหรับรถที่มันสมรรถนะแบบนี้นะครับ ก็นี่ครับก็เป็นการขับขี่รถ Volvo นะครับในในที่ผมรีวิวให้นี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ที่จะซื้อรถคันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ รถไม่ได้มีให้หลายคันนะนะครับ สภาพแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะนะครับ ไม่มีแบบ เจ็ดแปด คันอะไรเงี้ยไม่มีให้นะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ ถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ เห็นไหมการเร่งทรงเร่งแซงมันมันไม่ต้องคิดอ่ะนะครับ ไม่ต้องคิดเลยอ่ะมันมันมันกดแล้วมันก็ไปตามสมองของเราที่เราอยากจะแซงนะครับ
มาตามตีน
ชอบอะคันนี้
ซื้อปะ
เออถ้าผมมีที่จอดรถผมเอาแล้วเนี่ยจริง
จัดเลยขับมันเนี่ย
เออ
เออแม่งขับมันโยมาเฮ้ยเกียร์ไปขับมันที่ฝ่ายรถ
เคยขับโฟกัส EcoBoost ก็ว่ามันแล้วนะนี่แม่งมันกว่าเยอะเลยอะ
โอ้นี่แม่ง เสียงเสริงแม่งเล้าโกลากฎ
เรื่องของการ เสียงในห้องโดยสารเนี่ยนะครับ คันนี้ผมผมถ้าเต็มร้อยนะผมให้มันประมาณณตอนนี้นะครับผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอาจจะเป็นที่เรื่องของของยางด้วยนะครับยางที่แบบว่ามันก็ปีหนึ่งเก้าแล้วนะครับแต่ว่าถามว่ามันขับได้ไหมมันก็มันก็ขับได้อีกนานอ่ะนะครับ ขับได้อีกนาน กระจกมันเป็นกระจกออโต้ทุกบานสี่บานนี่ออโต้ออโต้ยังไงนะครับก็คือเรากดทีเดียวอ่ะกดปึ้มนะครับเห็นปะทีเดียวไม่ต้องกดค้างนะครับกระจกมันก็เปิดให้เลยนะครับรวมถึงด้านหลังผู้โดยสารด้วยนะนะครับด้านหลังผู้โดยสารเนี่ยกดทีเดียวเหมือนกันนะครับเป็นกระจกออโต้ทุกบานออโต้หมดเลยนะครับจะคนขับคนอะไรอย่างเงี้ยออโต้หมดนะครับมัน ผมว่ามันโอเคนะนะครับอยากรู้ว่ามันมีระบบกันหนีบป่ะผมทำให้ดูนะมีการหนีบไหมเช่นเอามือไปวางไว้อย่างเงี้ยแล้วหนีบ เออมีเว้ยเห็นไหม
ไอ้อะไรจำแจม
อ่ามันอะไรจำแจมอ่ะที่เขาเรียกกันแต่ถามว่าระบบเนี้ยผมว่าเอ้ย มันมันมีอ่ะนะครับมันก็ รถมันก็อายุแบบ เจ็ดแปด ปีแล้วอ่ะถ้าเทียบรุ่นกับตัวนี้มันก็เป็นโฟกัสรุ่นแบบ ปีสิบสี่อ่ะ Ford Fiesta อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออมันก็
อันนี้ก็ปีสิบสี่นะ
อ่าคันนี้เป็นรถปีสิบสี่เหมือนกันนะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่ออะไรได้นะครับ โดยรวมแล้ว นะครับ ใครสนใจรีบมาเป็นเจ้าของนะครับเพราะผมเชื่อว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ หลังจากคลิปนี้ออกไปนะอาจจะได้เปลี่ยนหน้าปกแล้วว่าขายไปแล้วนะครับแต่ยังมาดูกันได้อยู่นะถ้ารีวิวก็มาดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับเจ้า Volvo วี สี่สิบ T ห้า ห้า สูบคันนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับพร้อมกับราคานะครับที่ผมบอกเลยนะครับว่า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับลองผู้ชมท่านไหนลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้รถสมรรถนะสูงแบบนี้นะครับบางทีคิดว่าจะไปซื้อรถญี่ปุ่นราคาสักนะ สามสี่แสนเพิ่มมาตัวนี้นะครับผมบอกแล้วว่าขับดีกว่ามากๆนะครับช่วงล่างก็ดีกว่านะครับช่วงล่างดีกว่ามากๆทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ด้านล่างผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับรถยนต์มือหนึ่งและมือสองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ